สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับ ช่วงอัปเดตหุ้นติดตามนะครับผมแล้วก็อยู่กับ2ตัว กับ PTT แล้วก็ OR นะครับผมเนาะแล้วก็มาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมสำหรับหุ้น2ตัวนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมเท้าความก่อนหน้านี้นะครับผม PTT เนี่ย เขาทำ leading diagonal นะครับผม ก็ตอนนี้ก็จบขึ้น C แล้วนะครับผมเนาะ ในท่ามกลางเดี๋ยวขอดึงอันนี้ให้มันสวยๆสักหน่อยนะครับนี่ แมทแล้วนี่แมทกระแท่งเทียนแล้ว ในสภาวะท่ามกลาง ของตลาดที่ค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับผม สำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม OR ก็ ไม่ว่า OR ก็ดี PTT ก็ดีนะครับผมก็มีการปรับตัวลงมาเนาะ คราวที่แล้วนี่เหมือนกับผมให้แนวรับไว้ที่ เนี่ยนะครับ แนวรับผมหาย นะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วผมจำได้เลยจำได้ดีเลยนะครับผมเพราะผมให้แนวรับไว้ที่2 จุด 29 บาท 50 ตังค์เลยนะเนี่ย29 บาท 50 ตังค์หรือ29 บาท 60 ตังค์นี่แหละ50 ตังค์ นะ ผมให้แนวรับไว้นะ กลับไปย้อนดูคลิปที่แล้วก็ได้นะครับผม แต่เนี่ยแนวรับผมหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมมันอาจจะเป็นที่โปรแกรมนะครับเนาะ ก็ ลงมาชนพอดีนะครับผมเนาะลงมาชนพอดีแล้วตรงนี้ก็จบขึ้น E แล้วนะครับผม คือ มันไม่มีเนี่ยอย่างคลื่นย่อยเนี่ยผมก็นับได้ตั้ง5ได้นับได้5คลื่นแล้ว1 2 3เด้งขึ้นมา4แล้วก็มา5ตรงนี้นะครับผม เนี่ย มัน ไม่มีหนทางอื่นแล้วนะครับ เนี่ย RSI นะครับผมเนี่ยก็ ลงมาทำ oversold แล้วก็ผ่านจุด oversold ขึ้นไป มันมีแค่หนทางเดียวเท่านั้นนะครับผมสำหรับ PTT นะครับผมมันไม่มีหนทางอื่นนะครับผมนอกจากเบรก ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 36 บาท 25 ตังค์นะครับผมแนวต้านแรกอยู่ที่34 บาทแนวต้านต่อไปอยู่ที่ 36 บาท 50 ตังค์เท่านั้น ส่วนแนวต้านแถวๆ30 บาท 50 37 30 บาท 75 ตังค์ 32 บาท ผมมองว่ายังไงก็ผ่านชิวๆเด้งรอบนี้นะครับผม อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับผม34 บาทผมแบ่งออกเลย 50% ผมจะไป take profit อีกอยู่ที่แถวๆ36 บาท 25 ตังค์สำหรับ PTT นะครับผม นะ รอบนี้ ขึ้นมา 36 บาท 25 ตังค์นี่ผมพอใจแล้วนะครับผม ไม่ได้มองที่ไปที่38หรือ40เลยนะครับผม36 บาท 25 ตังค์ก็คือ เป็นที่พึงพอใจแล้วนะครับผมสำหรับผมเนาะก็ขึ้นมาปิดแก็บพอดีที่เขาเปิดทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ย เขาก็มีการเปิดแก็บทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ นะ สำหรับ PTT นะครับผมโอ้ยจบไม่รู้ว่าจะจบยังไงแล้วนะครับผมคือเซนติเมนต์แย่ๆของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเคลียร์แล้วตลาดรับรู้แล้วตลาดมีความมั่นใจแล้วว่าเรื่องมันจะจบนะครับผมเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้า เซนติเมนต์บวกล้วนๆนะครับผมนะผมมองว่ากลับตัวครับสำหรับ PTT นะครับผม ตัวต่อไป OR นะครับOR คุณพระOR ก็ย่อลึกครับ <laughs> พี่เขาย่อลงมาแถว19 บาท 80 ตังค์เนาะประมาณนี้19 บาท 70นะ โอ้ย19 บาท 60เลยเหรอ นะครับ แต่เราก็ให้แนวรับไว้แถวๆ18บาท70 18บาท40ก็ลงมาไม่ถึงเนาะ ก็มองว่าจบนั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าจะหลุด pattern เนี่ย sideway down ลงมาก็ตามทีนะครับผม ไอตัวที่เป็น expanded เนี่ย bearish cycle 8 wave เนี่ยนะครับผมมันถึงแม้ว่าจะหลุด pattern ลงมา ก็คือมันเจอ panic sell เนาะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ผมก็มองว่าจบขึ้น5แล้วแหละนะครับผม แล้วก็ขึ้นไปทำเป็นขึ้น6ขึ้น7ขึ้น8เนาะหรือ A B C นั่นแหละนะครับผม ต่อนะครับผมก็จะเป็นอีก3ขึ้นที่เหลือก็จะเป็นขาขึ้นนะครับผมสำหรับ OR นะครับผมจบแล้วจบแล้วจบแล้วนะครับผมยังไงก็จบนะครับ คงไม่มีอะไรแย่ไปมากกว่านี้แล้วแหละนะครับผมสำหรับ OR ที่เหลือก็มองเป็นขาขึ้นหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น PTT หรือเป็น OR นะครับ มันก็เกินไปนะครับผมอาทิตย์ที่แล้วนี่แบบโอ้โห สะบั้นหันแหลกนะครับลง50จุดขึ้น50จุดเนี่ย โอ้ตายแล้ว นะครับ ก็ OR <coughs> นะครับผมแนวรับบริเวณ19บาท60ตังค์นะครับที่ย่อลงมาน่าจะจบแล้วนะครับ แล้วก็ แนวต้านนะครับ 20บาท10ตังค์ เขามาจบที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้ นะ20บาท30ตังค์ ก็แนวต้านต่อไปก็ โทษทีนะครับ แนวต้านต่อไปก็ แถวๆ21บาท70ตังค์22บาท20 22บาท70ตังค์เนาะ24บาท10ตังค์25บาท take profit นะครับ ผมอาจจะแบ่งออกเลย25 22บาท70ตังค์เนี่ย 25% นะครับผม24บาท10ตังค์เนี่ยอีก 25% 25บาท take profit หมดเลยนะครับผม อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับสำหรับ OR นะครับผม เนาะ ผมมองว่ายังไงก็น่าจะจบแล้วนะครับผมมันคือขาขึ้นของ OR แล้วแหละนะครับผม เนี่ยลงมานี่3นะครับผม มีเด้งขึ้นไปตรงนี้4นะครับ ย่อลงมา5จบแล้วเนี่ย เนี่ยจบแล้วนะครับผม5คลื่น ย่อยนะครับผม เนี่ยคลื่น5นะครับผมขึ้นไปนี่ก็จะมีอยู่3คลื่น มี รอบนี้จะมี5คลื่นนะขึ้นไปคลื่น6นะครับผมจะมีอยู่5คลื่น ย่อลงมานี่มี3นะครับขึ้นไปนี่มีอีก5คลื่นนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆแกะกันไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ OR นะครับอัปเดตกันยาวๆไปเลยจนกว่าจะ take profit นะครับผมจนกว่าจะ เสร็จสิ้นภารกิจกันนะครับผมเนาะ สำหรับ OR นะครับ ปีที่แล้วนี่ก็มี CBG ตัวหนึ่งที่เราตามกันอย่างเงี้ย นะครับผม แล้วก็มี TTB TTB ก็เหลือขึ้น5นะครับผม TTB เนาะที่เรา ตามกัน OR กับ PTT นี่ก็จะเป็นอีก2ตัวที่เราจะตามกันจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับผมกด Subscribe ไว้เลยไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับ โอเคนะครับผม สิ่งที่ผมนำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น2ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีหุ้นกำลังตามอยู่เนาะ ก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผมถ้าอยากให้ผมนั้นนำมาเปิดกราฟเนาะแชร์ความคิดเห็นแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมก็มาโพสต์ ชื่อหุ้นใต้คลิปได้นะครับผมก็จะได้นำหุ้นตัวนั้นน่ะมาเปิดเนาะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับผมเนาะว่าแตกต่างกันแบบไหนเหมือนกันอย่างไรนะครับผมเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมเนาะ แล้วก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวีดัสสวัสดี ครับ